อืม ก็สวัสดี สวัสดี สวัสดี นะ ก็ ถามว่าที่เห็นนี้คืออะไร นะ มันก็คือ การ เตรียม เอ่อ เตรียมอะไรดีวะ เตรียมความพร้อมแล้วกัน ซึ่ง แน่นอนหลักการของ ของมันเนี่ย มี อยู่ สองชุดใหญ่ๆนะ ก็คือ ตัวนี้เนี่ย จะคู่กับสามตัวนี้ นี่ นี่คือเป็น อ่า ไงอ่ะ ก็คือจะแบ่งตาม ก็คือจะแบ่ง แบ่งตาม นี่ นี่ดูนี้ดีกว่า ก็คือจะแบ่งตาม อ่า ลักษณะ ใหญ่ๆฮะ ก็คือ อันนี้ก็คือหนักนั่นเอง เล็ก ในกลาง ก็คือน้ำหนักตัวนั่นเอง ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยก็คือ การวางน้ำหนักตัว ให้มาอยู่ในจุดที่ แก้ทางกันได้ อันนั้นคือ สิ่งนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่ามันแก้ทางกันได้นะฮะ คือ แบบนั้นแหละ นะครับ ซึ่งมันจะมี อ่า สอง อะไรอะ สองชุด ชุดแรกก็เป็นสอง สามตัวนี้ ซึ่ง สามคนนี้ต้อง เปลี่ยน ตำแหน่งกัน ได้นั่นเองนะฮะ ซึ่ง ซึ่งก็ ทำไมต้อง ทะแยง ใช่ไหม คือถ้าอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ย ก็ ตรงนี้จะว่าง แล้วก็มันมีช่องว่างใช่ไหม เราก็ต้องขยับ ให้ ให้มันขนานกัน ซึ่งก็ โอเค อันนี้เนี่ยจะมีอยู่สองชุดใหญ่ๆก็คือ เป็นชุดนี้เนี่ยหนึ่งชุดใช่ไหมชุดที่สองก็คือนี่เลย ตรงนี้ก็คือ เมื่อเวลาเราได้บอลเนี่ยเราก็ต้องบุกไปใช่ไหม บุก ตัวนี้คือบุกกับตัวนี้ บุกไป แต่เวลาเก็บรับเนี่ยก็ รับสองตัว ก็คือ กันนะกันกันรับนั่นเอง นะ ก็ อ่าจากตรงเมื่อกี้เนี่ยก็จะเขียนมาเป็นลักษณะได้แบบนี้ก็คือ ตำแหน่ง อันแรกเนี่ยก็คือ อันอันที่อยู่หน้าสุดอ่าก็เป็น อ่าสำหรับ อ่ามันบอกได้อ่ะซึ่งใครที่ไปยืนตรงนี้ก็ ต้องรู้ว่า ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้น แพ้ทางใคร นะก็คือยืนอย่างนี้ได้เลย ยืนสามตัวแรกก่อน นะซึ่ง ลักษณะที่สองก็คือ นี้ นี้สำคัญยังไงก็คือ ถ้าเราบุกเนี่ย แล้วก็ได้บุกเต็มที่ฮะแต่ ถ้าเขาเล่นไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะโดนเขาเขาฝ่ายตรงข้ามโต้กลับมาได้นะก็คือ แอบ สำคัญแล้วกัน นะ สองชุดนี้เป็นชุดที่สำคัญ นะฮะซึ่งก็ ด้านบน ก็เป็น บอกบอกไว้อยู่แล้วหากว่าเป็น ตำแหน่งนะฮะ อ๋อนี่ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฮะ นี่คือ ใน แบบอันนี้เนี่ยก็คือมี จากที่คิดได้ก็มีอยู่ ห้าคำนะก็คือ สิ่งที่เหมือนกันใช่สามตัวนี้คือเป็น ทีมเดียวกัน ใช่ไหมฮะทีมเดียวกัน ลักษณะ มันบอกว่าทุกตำแหน่งเนี่ยมันสามารถจะ เปลี่ยนกันได้ซึ่ง ตำแหน่งหลังๆเนี่ยอาจจะเป็น คนที่เบียดบอลเบียดได้ดี ข้างหน้าเขาวิ่งเร็วนะฮะ ระดับที่แตกต่างกันใช่ ด้วยความเร็วของ ตำแหน่งนี้กับสองตำแหน่งนี้เนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะฮะ อ่า ต่อไปก็ ลักษณะที่ผมบอก ตอนนี้ฮะก็คือ รุกกับรับนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือการแก้ทางกัน อ่า ว่าวิธีคิดก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว รุกกับรับ แก้ทางกัน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามากันห้าคำอ่ะซึ่ง ก็ โอเค ก็โอ้ย ก็ โอเคนะฮะก็ปิดคลิป เมาๆเลยเพิ่งตื่น อ่ะ ก็คุย ตื่นปั๊บก็คุยเลย แล้วก็อัดคลิปเลย ซึ่งกำลังเมาๆอยู่ เมาตื่นนิดนึง นะฮะ ก็ ปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ เออ